ครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้ผมเก่งลำไยนะครับ วันนี้วันที่ 15 กุมภานะครับ ตอนนี้ดอกลำไยเริ่มบานแล้วนะครับ <coughs> ก็เริ่มมีผึ้งมาตอมแล้วนะครับ มาช่วยผสมเกสรให้นะครับ เสียงจะดังบึ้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 งนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใด <coughs> ที่ลำไยกำลังระยะนี้นะครับ ก็ตั้งดินก็ใส่น้ำไปตัวนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับ เมื่อเช้าเย็นนะครับ แต่ตอนกลางวันร้อนนะครับ สำหรับดอกลำไยนะครับ ที่บานแล้วนะครับ ก็จะมีดอกตัวผู้บานสลับกับดอกตัวเมียนะครับ สังเกตดอกตัวเมียนะครับ จะมีฐานจานรองดอกนะครับ สีน้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะครับ ตัวผู้ก็จะเป็นฐานสีขาวนะครับ ดอกบานสลับกันเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงแลงนะครับ ผึ้งก็มายังบ่กลับรังด้วยนะครับ มาช่วยผสมเกสรอยู่นะครับ สำหรับระยะนี้ก็หื้อน้ำนะครับ สำหรับสวนใดที่บ่มีแมงมีหยังมีหนอนหยังมารบกวนก็บ่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ ใส่เฉพาะฮอร์โมนนะครับ กับยาป้องกันเชื้อรานะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรลำไยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ